3 สิ่งที่จะทำให้คุณหน้าเด็กนะคะ ข้อแรกเลยก็คือให้คุณดื่มน้ำเยอะๆค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมล่ะคะ แต่หลายท่านอาจจะทำยากนะคะ เพราะว่ามันไปมีวิจัยจากประเทศอังกฤษนะคะว่าการดื่มน้ำเยอะๆมันจะทำให้เราดูเด็กลงได้นะคะ อย่างน้อยวันละ3 ลิตรนะทำให้ได้ ข้อที่2ไม่เครียดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรในชีวิต มาหรือว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนให้คุณพยายามทำตัวเองให้ไม่เครียดนะคะ หายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่า ทุกคนจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วคุณผ่านมันไปได้เลยในตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณห้ามเครียดเด็ดขาดมันจะทำให้คุณหน้าแก่นะคะ ข้อที่3ข้อสุดท้ายเนี่ยให้คุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะ หลายคนอาจจะไม่เข้ากับเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆ หลายคนอาจจะแบบหน้ามันหรือว่าหน้าแห้งมันไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับผิวคุณ หรือว่าการแต่งหน้าหรือว่าการบำรุงผิวคุณมันช่วยได้เยอะนะคะ กับการ หน้าของคุณที่จะไม่แก่ลงนะคะ ก็3อย่างนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณหน้าเด็กไปตลอดกาลนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูแอมมี่ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ